โอ้โห โอ้ไหนพี่แปมอยู่ทางไหนพี่มาทางนี้ พี่แปมอยู่ทางไหน
ไปกันเลย
เออ ไปดิ เออ
นี่ลงบันไดนี่แล้วลงบันไดนี่แล้ว
นี่วันนี้ก็ได้นี่แม่มา เอาลงบันไดค่อยๆลงนะ
ช้าช้าก่อนไม่สูง
<laughs> คนเก่งอ่ะ หูดอกไม้สวยมาก เบส มาแล้ว คนสวยมาแล้ว คนสวย
สวยเนาะ
เขาตัดอันนี้อ่ะเหมือนหัวเองเลยอ่ะ เหมือนหัวเหม่งอ่ะ <laughs>
สวยอ่ะ
เหมือนหัวเหม่งอ่ะเอง โอเค นี่ร้านกาแฟ
โหเย็นแบบอากาศดีอ่ะ เนาะ
อากาศดีมาก
อากาศดีอ่ะ เหมือนมีน้ำตกตรงนี้ปะ
เหมือนได้ยินเสียงนะ
หรือว่าเราคิดไปเอง
เอ้าอย่างว่าใครมานอนเล่นตรงนี้ ตุ๊กตา
ไม่เก็บนะ
ที่แรกว่าใครมานอนเล่นตรงนี้ โอ้โห แม่ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกไหม
ว่าคิดไปเอง เอาดูอะไร
ไม่ดูเลยอะ เอ้า
เขาดูภาพเขาอ่านหนังสือ
โหร้านกาแฟ สวยมาก
ร้านสวยจัง
ร้านสวยมาก สวยจริง ดูดิ คือทำ
สวยเนาะ
อืม
เนี่ย
สวยจริงแหละ
หินอะนะ เขาเคลือบอะไรไว้
เรซิน
แล้วนี่ น้ำตาล
โอเค ลองเรียนด้วยหวาน
ลองดู
ไหนพี่แปม แล้ว
อ๋อตรงนั้น
ทำไมไม่เข้ามาล่ะ อ๋อ โอเค <laughs> ไม่ต้องถอดรองเท้า ไม่ต้องถอด <laughs> นึกไว้กด <laughs> เออมารยาทดีว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
คุณสอนมาดีวะ
เออ ใช้ได้ใช้ได้ ตลกอ่ะ มีผักออร์แกนิกขายด้วยเอง
ไปสั่งเมนูอะไรไหมไปนั่งก่อนก็ได้หรือว่ายังไง
ดูเมนูก่อนก็ได้
เค้กสักหนึ่งไหมแล้วก็น้ำ
น่าทานมากเลยอ่ะ เนทสวัสดีจ้า อาจารย์สวัสดีจ้า
เบส
อาจารย์สวัสดีจ้า
ดีจ้ะ อย่าไปตกป่องนะระวังด้วยไปเอฟไอ้แพท ขึ้นลงขึ้นลงอย่าลงอีกนะ เดี๋ยวปล่อยมันเถอะขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นน่ะ
เนทสวัสดีจ้า
ไม่ใช่น้องจะเอาตามเดี๋ยวไอ้นี่จะเอาตาม จะรอดช่องไป
ลมเย็นมากเลยอ่ะ โหเบสที่ไหนเนี่ยพี่แปมอยู่ไหน พี่แปมอยู่ตรงนั้นไง
มันจะไปพลาดแบบว่าไปเกาะกรุงแต่น้องจะไปเกาะกรุงแล้วจะไปลอดช่องน่ะ
โอ้โหเจอพี่แปมแล้วดีใจไหม
กลัวไปลอดช่องไม่สบาย น่ะแปมระวังมันจะลอดช่องลงไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเบสเดี๋ยวตก
มันลูกเขาแต่ไม่ใช่ลูกเรา
เดี๋ยวหัวโป๊ก
เราทำให้เขาไม่ได้หรือ
ตะกี้นี่โคตรตลกเลยอ่ะเดินขึ้นมาข้างหน้าเข้ามาใช่ไหมถองเท้าเดินเข้ามา น้าอวยต้อง
ไหนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนเฮ้ย
มี
ไหนหอมแก้มก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เขาไม่พาจุ๊บก่อนจุ๊บยังไง เออจุ๊บมันรู้ถ้ามันหอมมันจะเอาแก้มไหมหอม
นี่เบสกินไหม
กิน
กินครับ
หวัดดีตั้งแต่คนโบกรถมาเลย
อย่าพาน้องดื้อนะ มันรอดช่องตรงไฟให้ตาย
กินกินกิน อร่อยไหม
ไม่อร่อย
แม่ทำอะไรแม่นวดเหรอ
ไม่แม่กำลังสั่งน้ำอยู่มั้ง ไหนเว้ย
เขาไม่ได้เก็บผ้าอะไรไงก็เลย
เย็นมากเลยอ่ะ เย็นเนาะเอา
อืม
ฮะ น่ากินมากเลยอ่ะดีใจอ่ะหนูกินอันไหนล่ะหนูจะกินอันไหน กินนี้โอเคได้เลย ได้เลยได้เลยบอกพี่ดีมบอกพี่ดีม กำลังลงมา
จะลงมาไหม
ลงมาลงมาลงมา ครับผม
อยากนวดเหรอ
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้นั่งเก้าอี้ดินั่งเก้าอี้ดิ นั่งเก้าอี้ก่อน เออ เออ
มาตั้งแคมป์กันนะคะ มีเชฟมาจาก บัวชุมแดนไกล ที่ปรุงแซ่บมาก ปาร์ตี้เล็กๆริมน้ำตก ที่นี่น้ำตกเทพพนา
นี่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
จ้าจ้ะ
ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆ หลังคน
นี่มาทางนี้ นี่
น้ำขอน้ำแม่เกิน
มา
แท็กซี่อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะแม่ครัวค่ะ รสแซ่บ
เทน้ำหน่อยพี่
เออมา
ดึงทับที เย็น
เฮ้ย
หนาวสิ โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้น้ำหนาวอ่ะ
อย่าไปทางนู้นอย่าไปทางนู้น
นั่งลงนั่งลงนั่งลง เบสนั่งลงเออ
หนาว เออหนาวมากเลยอ่ะ ให้พี่เจนถ่ายรูปสิให้พี่เจนถ่ายรูปก่อน เจนถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เอาไปแคปเอานะ หนึ่งเบส
หนึ่งสองสาม นู่นพี่เจนก่อนหนึ่งสองสาม
นี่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  เบส โอเคอ่ะ
โอเค ไม่หนาวเหรอ นั่งรออยู่ เย็นมาก
เนี่ยเองนั่งร่องนั้นนะได้ไหม นั่งร่องนั้นได้ไหม
โอ้ยหนาวมาก หนาวมาก หนาวไม่ไหวไม่ไหว หนาวหนาวมากเลยอ่ะ โอ้ยหนาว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  โอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาว
ตรงนี้นั่งเล่นได้เนี่ย วนน้ำเต็มดากเลย
ปิกนิก แคมป์คนงาน
ไปตรงนู้นใหม่อีกรอบดีกว่าก่อนกลับปะ
หนาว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 ไม่ไหวไม่ไหว ฮะ ไปไหน โอ้หนาวดิ
เอาลงลงโดดโดดโดด
บุ๋ม เอาลงสองสาม
บุ๊ก หนาว
หนาวไหมอะ
นอนลงดิ ลงไปในหลุมนั้นดิเออ ลงไปในหลุมลงไปในหลุมดิ
เหนื่อยว่ะเราเองระวังร่วงนะ ไม่ได้อย่าล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง ถ้าหนาวก็ขึ้นก่อนดิ
โอ้ ไม่ไปไม่ไป ปล่อยให้มันจ้อมไปเลย
นั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่ง โอ้โหน้ำไหลเข้าสู่เลยเอาลงเอาลงเอาลง เอาลง
ปอนปอนปอนดีๆปอน ปอนเดินปอนเดินผ่านไปตรงน้ำตกไหลอ่ะ
เดินไปเลยไม่ลึกหรอก ทุลักทุเล ทุลักทุเลทัวร์
ตัว
กันให้ปุ้ย
ใส่ข้างในไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ปุ้ยนั่งด้วยนั่งสิสองคน
นั่นหมดเลยเหรอ
โต๊ะคนเดียวจะนั่งข้างมันคนเดียวเลยคนเดียวเขาวางแก้ว จ่าพักเลยให้
ไหนสไลเดอร์ไปทางไหนพี่แปม สไลเดอร์ตรงนู้นไปไป
ดูเนี่ยเบสสาวหัวให้เขาเนี่ย
โอ้โห เองเขาได้ภาพเองนะเมื่อกี้
เองมันไม่ยอมเหยียบทราย
ทำไมอ่ะ
มันแบบแดะอย่างเงี้ย
ให้ดู
เองมันแบบแหละอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยอะดูก้อนหินดูก้อนหินมันก็แหละอย่างเงี้ยมันบอกขี้หมา มันมั่ว
โอ้โห หน้าเจ้าของคุณหนูคุณชายมาก
มันบอกแหละขี้หมา
รังเกียจ
โอ้ตายเป็นกางเกงในกูเลย ไปไหนอะแปม
ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน ความโชะความไรเจนแซด ขึ้นไปต้นน้ำตกกัน แรงจัง
ก้าวข้ามฝ่าดงพงพี ผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัด หิวก็คำดำดูไม่น่ามอง อุ้ยสวยมาก เฮ้ยสวยมาก
ที่บึงกาฬอ่ะ
เออ นั่นแหละ
รวยอยู่
ไม่ได้เอามา สวยมาก
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยแล้วเอาเอ๊ะของเจนนี่ถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง สอง สาม
เย้ ผ้ากระหนูไม่ได้มาให้มันผ้ากระหนูอ่ะ
ข้างล่าง
ใครจะไหมเปล่าผ้ากระหนู ผ้ากระหนูไม่ได้มาให้มันก็หนาว
มึนอ่ะ
ล้างหน้าล้างหน้า ไม่พอไม่พอ
เอาใหม่ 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 มา มาใหม่ เฮ้ย มันเขียว เฮ้ย หัวเข่ามันเขียวปะ หัวเข่าเขียวปะ
ไปเลยทำท่าจะกระโดดด้วยนะ
โอ้ย
ไม่โดนไม่โดน มา มานี่ มานี่ พอแล้วครับ พอแล้วครับ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ฝนมาแล้วนู่น ล้างตีน
พอแล้ว เดี๋ยวหัวโป๊ก
มีระวังตกถอยหลังไปนะ โม่นบอกพี่เจมส์ดิ ค่อยๆค่อยๆเดิน เอาน้ำมาเดี๋ยวไป พี่เจมส์มานี่พี่เจมส์พี่เจมส์อยู่ตรงนี้หน่อย
โอ้ เย็นดีจังเลยสบาย
หนีหนีหนี หนีหนีจากหนี เอาแบบตัวละพอตัวละพอ ไหนไปอยู่ไหนไปยีดอ่ะ ไปอยู่ไหนปากเขียวแล้วเอง ปากเขียวแล้วเอง
พอยังพอยัง
พอยัง พอยัง ทำไมยืนบิดอย่างนั้น
เยี่ยวเยี่ยว
เฮ้ย
โอ้ยเยี่ยวนานแล้ว ที่ดอก
เฮ้ยดันหมดกับคนที่อ่ะ หมดไปเยอะ ไปมาเร็วไปดิ
นั่งลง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 นั่งห้อยขายังป้าจันดิ นี่นั่งห้อยขายังป้าจันนี่ นั่งสวย นั่งสวยแบบพี่เจนไปลูกนั่งสวย นั่งสวยพี่เจนอยู่ไหนพี่เจน
มันไม่อยากนั่ง มันเย็นมันเย็นก่อนนะ เยี่ยวเหรอ
โน่นพี่แจมโน่นพี่แจม
เยอะ
หนาวหนาวหนาว โน่นพี่แจมโน่นพี่แจม หนาวก่อนก่อน โอ้เราข้าม
ไปกลับบ้านยัง บ้านเถอะพอแล้ว ไปพอแล้วพอแล้ว
กินข้าวไม่ให้เรียบร้อยแล้วมานั่งเล่นตรงนี้
พอแล้ว
หนาวไหมหนาวไหม
เลิกยังขึ้นยังพอยัง
พอพอ
พอแล้วหนาวแล้ว
พอเปล่า
ไปสองลงก่อน
ไปกลับบ้าน ป้าไม่เอามา เออไปป้าไปก่อน ไปมา
อะไรวะกูเปียกแป๊บเดียวอ่ะ
อะไรวะ ไปเล่นข้างล่างต่อค่ะ อะไรวะเดี๋ยวเดียว ไปเล่นรอก่อน อย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้ยอ่ะตัวมันอุ้มมันมาแล้ว ไปตัวได้ เวทกินเวทกินแป๊บกิน
เออดีหน่อย ตรงนั้นทรายเต็มเกงในเลย
กิน ไม่ได้เน้นไม่ต้องทำไป
เอา
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวตามไปที่ไหน
ฟอนรับมาดิฟอนรับมาดิ เดี๋ยวลื่นว่ะ รับแปมด้วย
แต่ขามันยาวอะ
ใครตัดก็แล้วแต่ ใส่ไปได้ไม่ได้ไม่รู้ เอาไปใส่หน้าปกเลยนะลูก
น้ำตกพญาเทพใช่ไหมอะไรนะ
เทพ
เท
อะไรวะ
ใช่ไหม
แปมน้ำตกเทพอะไรวะ
เทพพนา
เล่นจะจบแล้ว นี่น้ำตกไอเบสนี่น้ำตกไอเบส
ใช่เชื่อไหมแค่นี้ก็กลัว
<laughs> มันหนาวโอ้ยเอ้ยข้างบนน้ำมันเย็นอยู่ข้างล่างเนาะ
เออและอีตรงนั้นล่ะมันเป็นดินมันเป็นมันเป็นทรายไม่ใช่ดินเป็นทรายแล้วแบบแหละแหละอย่างเงี้ยแล้ว
<laughs>
คือมันต้องอยู่กับปอนตลอดอ่ะ คือมันต้องอยู่กับขาปอนบ้างอยู่กับตัวเอง
อยากเล่นอยากเล่นแต่ไม่กล้าเล่น
เออเพราะเขานอนใช่ไหมมันเหยียบขาเขาเงี้ยขึ้นอยู่บนขาเขาเนี่ย มันแบบแหละแหละอย่างเงี้ย
น้ำมันสกปรกไหมวะเขาถึงต้องอาบน้ำไหมต้องอาบน้ำก่อนไหม
ที่เขาปวดเท่าไหร่วะ
ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า ลืมไปว่ากางเกงตัวนี้ขาด
จะให้เขาเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้ดิจะเล่นอีกไหมล่ะน้ำอ่ะ
เอาก็ไม่มีเพื่อนแล้วเพื่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้อยากเล่นก็ไป
จะไปถามเพื่อนก่อน
เอาเสียให้ปอนด้วยหน่อยไหม
เปลี่ยนให้ด้วยค่ะแม่
เปลี่ยนก็เข้าไอ้พี่
อ้าวตัวใหม่ป่ะน่ะ
เออตัวใหม่อีกแล้วนะปุ้ย
นะปุ้ยตัวใหม่
เดี๋ยวเลิกใหม่ละ
อ๋อรู้จักเป็นตัวไป
มาใหม่ก็กดดันนะดินะปุ้ย คนมาใหม่ก็กดดันนะดิเขามีมาให้ไหมอะ
เพื่อนเลยเหรอวะดี
ตัวแดงเลยไม่ได้กินข้าวเลย ไปไหนล่ะ